ให้มันติดแค่นี้เองอย่าไปติดเยอะนะแบบเนี้ยแบบที่แม่ทำเนี่ยถ้าหนูใส่แป้งเยอะนะโอ้โหมันเกาะกันแข็งเป็นก้อนเลยยำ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 ในลักษณะนี้นะเหมือนที่แม่บอกว่าอย่าใส่แป้งเยอะเด็ดขาดแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งใช้น้ำเย็นหรือหนูไม่อยากใช้น้ำเย็นไม่มีน้ำเย็นเสียบใส่ตู้เย็นก็ได้พอให้แป้งมันเย็นจากนั้นแป้งหนูจะกรอบกรอบกรอบนะ ไปเลยเรียบร้อยแล้วนี่อ่ะ นี่เลย ต้องใช้น้ำมันเยอะนะลูกหลังจากที่เราใส่แล้วเราก็จะคอยคนไปเรื่อยๆนะแม่มันจะได้ไม่ติดกันนี่ลักษณะนี้นี่โอ้ยนะน้ำมันอันนี้หอมเหลืองเลย